เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไง ดู แอมเบอร์ไปฟาร์มมา เจ็ดสิบ ครับผม เอ่อ วันนั้นเมื่อกี้มันพวกผม เอ่อ ผมขอหาของอะไรก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้คือผมกดดูโคตรไม่ใช่ดิ กดของขวัญตรงเนี้ย แล้วผมได้ คบเพลิงมา อ่า อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร แต่เราเบอร์รี่มาก่อน ตอนนี้จะไปจับตัวเมกาเทเรียมนะผม นี่ ผมจะผมเลือกไว้แล้ว เป็นตัวเมียผม เป็นตัวสีขาวด้วย อ่า เอาตัวอะไรไปดี โอเค ตัวนี้ up speed เอาตัวนี้มา เอ้ย เดี๋ยวนี่ มีตัวนี้ โอเค เรามีมันฝรั่ง ซาวูรูท โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวอะไรไปดี เอ่อ คิดดูก่อน หมาป่าไปแล้วกัน เอ้ย มามาไม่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  นี่ผมเอาตัวนี้ไปนะ จระเข้ เวลน้อยบัตรแต่ไม่เป็นไร ผมเน้น เอ่อ เดินทางในน้ำนะผม โอ้เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ไฟของเราอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ว่าไม่เป็นไร จระเข้ว่ายน้ำเร็วอยู่ แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ แต่ก็เร็วแบบพอดีพอดีครับผม วันนี้เราจะเดินไปทาง เฮ้ย วันนี้จะเดินทางไปที่เสาแดงครับผม เดินไปแบบเรื่อยๆครับผม โอเค ก็อยู่ไกลเลยครับผม เอ่อ เดี๋ยวๆๆผมรู้สึกว่าผมลืมเอาที่ขี่มาว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผม เอ่อ ไปถึงเสาแดงกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ มา อ้าว โอ้ย ลืมไปว่าเพิ่งแลก artifact มา โอเค แล้วก็แล้วหลังจากนี้ผมก็ต้องไปเก็บอีกยี่สิบ amber นะผม อีกยี่สิบสี่ amber ยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่วะ ผมดูก่อนมันใช้หกสิบ อ๋อ อีกประมาณ เออ ประมาณสองครั้งนี่แหละ โอเค เราจะทำการยิงครับผม ตอนนี้ผมได้มีการปรับแต่งแล้ว โอเค จะทำให้มันแบบโจมตีเราไม่โดนนะ เออ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ดูค่าสลบมันก่อน ค่าสลบมันอยู่ที่ โอ้ หมื่น โอ้โห พระเจ้า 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 ใกล้ตายเลย ไม่ ไม่ปลอดภัยวะ ผมต้องสี่ชั้นปะเนี่ย โอเค ตัวนี้เลือดหกพันนะผม แต่ว่าอยู่ในดันเจี้ยนเนี่ย มันเลือดเป็นหมื่นนะ อุ้ย เฮ้ย มันทำอะไร มันจะพยายามพันไป ผมตาย โอ้ ไม่นะ แต่ไม่เป็นไร ผมตั้ง อ่า ผมทำเตียงไว้ใกล้ๆอยู่แล้ว ผมรอบคอบพอ มันก็ทำลายตรงนั้นอยู่ โอเค เราจะทำการยิงด้วย เอ่อ อันนี้ครับผม เออ แล้วก็ก่อนเดี๋ยวก่อนนะเพิ่ง โอเค ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว เหมือนว่ามันจะทำลายไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวดูขอดูก่อน เอ้ย มันจะสลบแล้วครับผม โอ้ย ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว ของที่มันชอบก็คืออาหารทุกแบบครับผม คือนึกถึง เอ่อ ถ้าวิธีการจับมันก็ให้ทุกคนจับเหมือนกับหมีครับผม แต่แค่มันจะไม่ได้ใช้น้ำผึ้งในการจับนะ ก็ใช้พวกแบบ เอ่อ เนื้อพามหรือว่าอะไรก็ได้นะ พวกผักพืชเบอร์รี่อะไรก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบมันชอบกินเนื้อมากกว่านะ โอเค แต่ต้องเล็งดีๆครับผม ตอนนี้มันจะใกล้ตายแล้ว อ้าว สลบแล้วครับผม เย้ เดี๋ยวเราไปหาเนื้อให้มันเลยกันเลยดีกว่าครับผม ตัวขาว โอเค เดี๋ยวเราใส่ยาคูณสิบให้มัน ไม่ใช่ยาคูณสิบดิ ใส่ยาสลบให้มันก่อน โอเค ตัวนี้มันลดช้าผม แต่ว่าเราต้องไปหาเนื้อน่องไง ต้องระวังหน่อยนะ เนื้อน่องที่เราหาได้ตอนนี้ก็คือซาโก้กับตัวดิโปโดคัสครับผม กับตัวชาลีโคเทเรียมนะผม มีไหม ไม่มีอะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่ใช่ฮะ โอเค ตอน แต่ต้องมาดูเรื่อยๆครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อโจมตี โอ้โห เทมมิ่งลดเลยครับผม หืม เสียดาย เจอแล้ว โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เอง สอง สองตัวเลย เหมือนว่าจะโดนตัวอะไรโจมตีไปนะเนี่ย เออ ใช่ ผมรู้ไหม ผมว่าชาลีโคเทเรียมเนี่ย ผมจับเพราะว่ามันอยู่ในถ้ำล่าสุดพอดีครับผม นะ โอเคเลย จับได้แค่อีกห้าตัวผม ไม่ใช่ดิอีกหกตัว เอ้ย ห้าตัว ถ้าเกิดว่ารวมตัวนี้เข้าไปใน list นะผม ก็คือจับ เราจะจับได้อีกแค่ห้าตัว โอเค ใส่ไปเลยด้วย มันน่าจะกินได้ครั้งหนึ่งพอดี นั่นไง โอ้โห เราให้มันกินตั้งสามครั้งครับผม ระหว่างนี้เราจะทำอะไรดี โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราจับมันได้กันจับมันกันได้เลยนะผมตัดไปกับโอเคครับผมตอนนี้ก็ เราจะได้แล้ว เออเย่ได้แล้วผมโอ้โหเลือดมาเกือบหมื่นเลย โอเคเดี๋ยวเราทำการเรียกนกของเรากลับมาก่อน นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แป๊บนึงนะ passive passive ไม่ใช่ดิ stop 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 ก่อน เอาของประจำตัวของเรามาก่อน <laughs> เป็นสร้อยเป็นผ้าพันคอครับผม มานี่ ตรงนี้ก็จะมีสัตว์น้ำผมด้วยนะ คือผมเอามาว่ายว่ายเอา มันลิ้นพัน เอาว่ายมาที่นี่ครับผม นั่นเนี่ยผมจะมีโมซาซอร์กับเนซี่ผมนะ นี่ครับผมที่ผมบอกไปเมื่อนอนคลิป เออผมพูดไปเปล่าวะ ตอนที่คลิปจับหมีครับผมที่ผมบอกว่า มันมีความคล้ายกับ เมกาเทเรียมนะผม ก็คือมันสามารถฟาร์มไฟเบอร์ได้นะ แล้วก็มันยังเป็นสัตว์สองตัวที่อยู่ในเกม Ark Mobile ในตอนนี้นะ ที่สามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ คืออะไรวะนั่นนะ สามสิบโอ ตอนนี้เราจะเก็บเลเวลก่อนนะผมโอ้เสียงอะไรวะนั่นนะ เครู้สึกว่าไอ้ท่านี้เนี่ยเนี่ยไอ้ท่าเอาหัวโหม่งเนี่ย มันจะไม่ใช่หัวโหม่งนี่เป็นการกัดนะผม ไม่ใช่เราต้องเดินไปด้วย นี่แต่ว่าไอ้หัวโหม่งหัวนี่ เออ แรงครับผม เออโอ้โห มาสองร้อยกว่าเลย แต่ว่ามันเป็นท่าที่แบบ นี่แบบนี้ดีกว่า ตบ กัดดีกว่า กัดรัวดีครับผม โอ้ใช่แล้วผมเดี๋ยวส่วนเอ่อลงถ้ำดันเจี้ยนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมา เอามาลงหลังจากคลิปนี้นะผมประมาณวันหนึ่ง ก็ประมาณน่าจะได้ดูประมาณวัน เออหมายถึงคลิปจับชาลีไม่ใช่ชาลีดิ สำหรับจับเจ้าเอ่อเมกาเทเรียมเนี่ยก็น่าจะได้ดูวันพฤหัสนะผมส่วนคลิปลงดันเจี้ยนเนี่ยก็อาจจะได้ดูวันศุกร์ครับผม ตอนเที่ยงนะผมตอนเที่ยงผมมีการปรับเปลี่ยนแล้ว เอาเอาอ๋ออ๋อนี่ไง เนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันมีความต่างชั้นอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างกว่า ตัวหมีอะผมก็คือมันสามารถ เก็บไฟเบอร์ได้ครับผม เก็บไม่ใช่ดิ เก็บเอ่อเก็บแทสกับไม้ได้นะ แล้วมันได้เยอะๆด้วยทีละเยอะๆด้วยนะ โอเคแล้วเราแล้วคลิปหน้าเนี่ยประมาณน่าจะได้ลงประมาณวันเสาร์ครับผม ผมก็จะทำการผสมพันธุ์เจ้าเมกาเทเรียมกันนะผม เอือเอือเอือ โอเคแต่ผมชอบท่าวิ่งมันนะแล้วก็ชอบความสามารถพิเศษมันด้วยผมก็คือหากมันเจอกับแมลงเนี่ย หากมันเจอกับแมลงครับผมมันก็สะอุ้ยมันก็สามารถ อ่าเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ถ้าเกิดว่ามันเจอกับแมลงหรือว่ามัน ตีแมลงตายเนี่ย มันก็จะมันก็จะได้รับ buff ครับผม ซึ่ง buff เนี่ยมันจะเป็น buff ที่แบบน่ากลัวมากในดันล่าสุดครับผมก็คือดันเจ้ารีมิกดีเมโทรอนนะครับผม ซึ่งมันจะมีเป็น juggernaut ครับผม ก็คือมันจะมีตัวชาริโคเทเรียมเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นตัวบอสครับผม แล้วก็มีตัวรองก็คือตัวเป็นมดครับผม ซึ่งมันจัดอยู่ในแมลงในเกมนี้นะ ซึ่งมันแบบ เอ้ย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อย่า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  ไม่โอ้ยไม่นะ โอ้ โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อืด อูดอุ้ยคุยซอวะจุ่ม